ดังนั้นนะคะตอนนี้เราจะไปติดตามค่ะสกู๊ปนะคะเรื่องราวการเสียชีวิตของอีกหนึ่งวีรชนค่ะก็คือคุณวารินทร์วงศ์สนิทนะคะซึ่งเป็นอาสากู้ชีพของหน่วยนะคะ อาสากู้ชีพหน่วยนเรนทรค่ะซึ่งเสียชีวิตในวันที่ 15 พฤษภาคม 2553 ที่จุดบ่อนไก่เราจะไปติดตามชีวิตค่ะเพราะว่านายวารินนี่นะคะมีบุตรถึง 3 คนมีบิดาและมารดาต้องดูแลชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อหัวเรืออย่างวารินต้องเสียชีวิตลงค่ะไปติดตามชีวิตนะคะของครอบครัววารินวงศ์สนิทค่ะจากการรายงานของน้องก๊อฟการบินสถิรกุลไปติดตามค่ะ
วันนั้นก็ลูกชายไปทำงานอยู่ที่สีลม แล้วทีนี้พอเที่ยงเขาบอกว่าประกาศเคอร์ฟิวก็เลิกแล้วทีนี้ก็ ลูกพี่เขาโทรมาบอกว่าให้ไปช่วยผู้บาดเจ็บอยู่ใต้สะพานทางด่วนเขาก็ไปแล้วทีนี้ก็ไปจอดไว้ที่ จอดรถไว้ที่ปั๊มน้ำมันบางจาก
แถวไหนคะ
แถวไอ้บ่อนไก่ แล้วเขาก็เดินไปเขาบอกว่าก็จะไปช่วยคนได้ยังไม่ได้ช่วยคนแต่โดนยิงก่อนพอมารู้ข่าวอีกทีนึงก็เพื่อนเขาโทรมาประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาบอกว่าแม่ ไอ้โฟโดนยิงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียหรือไม่เสียแต่ให้แม่ไปโทรไปที่โรงพยาบาลเอง แม่ก็เลยว่าเอ้ยเป็นอะไรวะเรายังพูดกันอยู่ไหมว่า ตอนบ่าย2 โมงก็โทรมาหาแม่อยู่บอกว่ากลับบ้านยังไม่ได้นะแม่เพราะว่าเขากำลังไอ้นั่นอยู่เขาว่าอย่างนี้ แม่ก็เลยบอกว่ารีบๆกลับมานะก็เลยบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าอย่าไปไอ้นั่นเขาบอกว่าแม่เพราะว่าช่วงนี้เราต้องช่วยเขาก่อนเพราะว่า ลูกพี่โทรมาบอกให้ไปช่วยเขาช่วยคนเจ็บก็ว่าอย่างนี้ก็เลยบอกว่า แม่ไม่อยากให้ไปเลยเพราะว่าทำไมอยากให้มากลับมาดูลูกช่วยแม่ดูลูกหน่อยก็ว่าอย่างนี้บอกว่า ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน ใส่เสื้อ ไอ้กรมท่าสี ใส่เสื้อครีม อาสาเขานะ แล้วทีนี้เขาก็ใส่เสื้อเข้าไปแต่ว่าเขาเดินไปเขาก็บอกว่าเอ้ยกูใส่งี้คงจะไม่ยิงหรอกมั้งเพื่อนเขาบอกว่าอย่างนี้อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปเขาก็บอกว่ามันคงไม่กล้ายิงหรอกเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่แถวนั้นเขาว่าอย่างนี้ มีแต่คนเจ็บเขาว่าอย่างนี้เขาก็เลย พอเดินไปออกจากปั๊มน้ำมันไป ยังไม่ได้ไปถึงคนเจ็บเลยตัวเองก็โดนก่อน
นางวิไลวรรณ วงศ์สนิท มารดาของนายวารินทร์ วงศ์สนิท อาสากู้ชีพนเรนทร จังหวัดสมุทรปราการ เล่าย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 ขณะที่ลูกชายได้ลงปฏิบัติหน้าที่หวังจะช่วยคนเจ็บคนตายจากการสลายการชุมนุมที่แยกบ่อนไก่ ปรากฏว่าต้องกลายมาเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเสียเอง เหตุการณ์นี้แม้จะผ่านพ้นมาแล้วเกือบ2 ปี แต่นางวิไลวรรณยังคงจำฝังใจไม่อาจลืมได้เลย นาทีแรกที่รู้ว่าลูกชายเสียชีวิต เหมือนโลกทั้งใบแตกสลาย ถึงวันนี้ความเสียใจยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา
เสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาล นะครับวันนั้นที่เขาให้ไปรับศพ พ่อเขาก็ไปด้วยไปแล้วทีนี้ แม่ดูไม่ได้ มันมืดไปหมดเลย ดูอะไรไม่ได้ ข้าวก็กินไม่ได้แล้วทีนี้ พ่อเขาบอกว่าให้ใจแข็งๆหน่อยเพราะว่า เราต้องมีภาระเยอะ เขาว่าอย่างนี้ พ่อก็บอกว่ามีภาระเยอะเพราะว่าหลานเรายังเล็กอยู่ พูดไม่ออกเลยไม่น่ามายิงอย่างเงี้ย ไอ้คนยิงก็ยิงมั่ว บอมแทนที่จะดูมั่งไม่ดูมั่ง ยิงกันยิงอย่างเงี้ย แม่ว่าไม่ถูกนะ แต่ดูอย่างเงี้ยเห็นอะไรเงี้ยแม่ มันเหมือนกับแบบว่า ลื้อขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเลย ถึง2 ปีแต่ว่าแม่ก็ยัง ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เคยลืม
นางวิไลวรรณมีเพียงลูกชายคนเดียวและคาดหวังโดยตลอดมาว่าลูกชายจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก่อนหน้านี้นายวารินเคยแต่งงานแล้วและมีลูกทั้งหมด3คนแต่ภรรยาได้หนีออกจากบ้านไปตั้งแต่ลูกคนเล็กอายุเพียง9เดือนเท่านั้นทำให้นายวารินต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกๆทั้ง3ทุกวันนี้นางวิไลวรรณต้องแบกรับภาระค่าเลี้ยงดูเด็กน้อยเหล่านี้ซึ่งอยู่ในวัยกำลังเรียนหนังสือ
เขาก็ช่วยแม่ทุกอย่างอ่ะ คือแบบว่าลูกก็มีคนเดียว มีลูกคนเดียวเขาบ้านหลังนี้เขาก็ช่วยแม่ผ่อนเขาทำบ้านให้แม่อยู่แล้วก็ต้องผ่อนน้องอะไรหมด ทุกอย่างผ่อนรถผ่อนบ้านทำงานเขาก็หาของเขาเขาก็มาให้แม่พอค่านมค่าอะไรลูกนี้เขาก็ส่งให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนไม่มีเขาก็ต้องไปหารับจ็อบรับอะไรมาให้แม่เลี้ยงลูกเขา เพราะว่าเมียเขาก็ไม่อยู่ด้วย ก็มีแต่เขากับพ่อเขาเป็นคนหาแต่ก่อนนี้แม่ก็ทำไม่ได้ทำงานเดี๋ยวนี้แม่ก็ทำงาน แต่ก่อนนี้มีแต่ลูกกับพ่อทำงาน ช่วยกัน แม่ก็ดูลูกให้เขาเนี่ย ก็มีลูก3 คน มีลูกอยู่3 คน คนโตเขาก็เพิ่งจะป.2 คนเล็กก็ห้องเพิ่งจะอนุบาล2คนกลางก็เพิ่งป.1 เพิ่งขึ้นป.1 ปีนี้ ค่าเลี้ยงดูก็ รัฐบาลก็ช่วยมาแล้วก็ได้กินกับรัฐบาลชุดใหม่ แต่พ่อกับแฟนก็บอกว่าก็ทำงานไปเรื่อยๆช่วยกันไปอย่างละนิดละหน่อยไป ก็แบบว่ามันเด็กมันเยอะเราก็ต้องดูเขามั่งอย่างนี้ไง เด็กเขาก็พูดอยู่นะว่าคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อแต่ว่า เราก็บอกว่าพ่อไปดีแล้วเราก็บอกแค่นี้แหละ ไอ้คนโตก็ถามอยู่ว่า คนโตก็ถามว่าแม่ยายอยากจะเห็นหน้าพ่อเนาะสักครั้งนึงว่าอย่างนี้เพราะว่าพ่อเขาก็ไปทำงานทุกวันทุกวันเขาก็ไม่ค่อยเจอหน้าพ่อเท่าไหร่เจอวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ย เขาไปส่งนายตีกอล์ฟตีอะไรมาแล้วเขาก็กลับมา เขาก็บอกอยากเห็นหน้าพ่อ เขาบอกว่าคิดถึงพ่อลินนะเขาก็บอก เราก็บอกแล้ว ยายพาไปทำบุญหาพ่อ เขาว่าจะไปทำบุญหาพ่ออีก
กำลังใจหนึ่งเดียวที่นางวิไลวรรณมีแรงสู้อยู่บนโลกใบนี้ได้ก็คือเด็กน้อยทั้ง3คนเพื่อการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีเมื่อเขาต้องขาดทั้งพ่อและแม่เธอก็จะทำหน้าที่ผู้ปกครองให้สมบูรณ์แบบที่สุด สำหรับคนลงมือฆ่าลูกชายนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะออกมายืดอกรับความจริงแบบลูกผู้ชายและถูกดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมาย
มีแต่แฟนปลอบใจว่าสู้ไป นะภาษาอะไรตั้งแต่คนเขาจนกว่าเราก็มีเขาพูดอย่างนี้เราก็พออยู่ได้ เราก็นึกอีกอย่างหนึ่งว่าหลานยังเล็กอยู่ ป่วยก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เราต้องสู้ ต้องให้เขาเรียนให้จบไปก่อนแล้วว่าอย่างนี้ ดูไปก่อน แม่ก็อายุ52ปี พ่อก็55ปี ถ้าไม่มีลูกชายแล้วเราก็ ต้องสู้ไปเรื่อยๆไง อดทนไปสู้ไปเรื่อยๆ เราก็ไม่ได้อาฆาตมาแค้นหรอกแต่ว่าทำผิดแล้วก็เขาอยากให้ยอมรับผิดมั่ง ทำผิดแล้วก็อยากให้รับผิดออกมั่งว่าคนที่เขาไม่รู้อะไรทำไมไปยิงเขาอย่างเงี้ย พอพูดเรื่องนี้มัน คิดไม่หายเลยเพราะว่ามันยังไงก็ไม่รู้ คิดถึงลูก อยากแทนที่จะให้แม่ไปก่อนเนี่ยให้เขาอยู่กับลูกเขาอายุก็ยังน้อยเพราะแม่มันอายุมันเยอะแล้วแม่คิดไปอย่างนี้ไง
พจนาสกุลเปียถ่ายภาพ ก๊อฟกันปีนัสถิรกุล รายงาน
ค่ะก็เหมือนกับที่คุณแม่พูดนะคะจริงๆแล้วความหวังของแม่ก็คืออยากให้ลูกยังอยู่เพราะว่าลูกเนี่ยอายุยังน้อยกว่าคุณแม่อายุมากกว่าควรจะไปก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็ไม่ควรจะไปทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วหากไม่มีการกระชับพื้นที่การสลายการชุมนุมชีวิตของวารินนะคะวงศ์สนิทก็คงยังอยู่กับลูกทั้ง3คนยังคงทำหน้าที่ของพ่อดูแลและให้ช่วยเหลือเรื่องของการศึกษาและต้องทำหน้าที่ของพ่อในการดูแลลูกให้ดีกว่านี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะพี่น้องคะก็คือครอบครัวเหล่านี้จะต้องมาสูญเสีย บุคคลซึ่งเรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเราต้องทำหน้าที่พ่อให้ดีตรงนี้ หากไม่มีการสลายการชุมนุมที่ว่าเนี่ยมาทำร้ายครอบครัววงศ์สนิท น้ำตาของคุณแม่น้ำตาของลูกที่ต้องรอคอยการกลับมาของพ่อก็คงไม่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในที่ชุมนุมในปี 2553 เข้าใจ และรู้เป็นอย่างดีค่ะว่าหากไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ครอบครัวทุกครอบครัวก็คงไม่ต้องสูญเสีย ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแค่คนคนหนึ่งกระทำการแค่จะปกป้อง อำนาจซึ่งตัวเองได้รับมา ให้ยังคงอยู่และอยู่กับเขาตลอดไปแต่สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นค่ะเมื่อครั้งหนึ่งนะคะเหตุการณ์การตามหาความจริงความจริงที่กำลังปรากฏการไล่ล่าในเรื่องของการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้ง 98 ศพค่ะกำลังจะปรากฏแล้วโดยเฉพาะคดีนะคะก็มีการคืบหน้าไปมากมายเดี๋ยววันหนึ่งจะนำเรื่องราวนะคะของครอบครัวของคุณวราชัยนะคะก็จะเป็นคนหนึ่งของคุณวุฒิชัยวราคำขออภัยพี่น้องค่ะคุณวุฒิชัยวราคำซึ่งมีโอกาสได้เจอคุณแม่นะคะที่งานของพรรคเพื่อไทยซึ่งจัดในเรื่องของการเปิดเผยความจริงเพื่อความยุติธรรม ที่ตอนพรรคเพื่อไทยจัดในการเปิดตัวหนังสือนะคะของสปช.ที่มีการสรุปความจริงนะคะเปิดเผยออกมาคุณแม่ของน้องวุฒิชัยวราคำเนี่ยนำซีดีแล้วก็ภาพถ่ายมาให้และบอกว่าก่อนหน้านี้ปอยเคยมีโอกาสไปร่วมงานศพของน้องวุฒิชัยวราคำ ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งวันนั้นนะคะ ศพของน้องวุฒิชัยวราคำสภาพก็คือตัวเนี่ยเป็นโครงกระดูก หัวเนี่ยมีเนื้อติดอยู่บ้างเล็กน้อยคุณแม่ไปเจอศพนี้นะคะที่สุสานจังหวัดชลบุรี ไปเจอในฐานะที่ศพไร้ญาติค่ะ ไม่มีชื่อปรากฏแต่คุณแม่ก็สุ่มไปเพื่อที่จะคิดว่าศพของลูกชายไปอยู่ที่ไหนหนอ โรงพยาบาลที่ไหนรับศพของลูกไว้บ้างก็ไปเจอศพนี้ค่ะที่สุสานชลบุรีแปลกใจไหมคะว่าทำไมระยะห่างเหตุการณ์สลายการชุมนุมเกิดที่ที่ราชประสงค์เกิดที่ที่ผ่านฟ้าทำไมศพของวุฒิชัยวราคำจึงไปอยู่ที่ชลบุรีได้ สงสัยเหมือนกัน สุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะภาพการเสียชีวิตของวุฒิชัยวราคำปรากฏอยู่ในหนังสือสปช.และคลิปภาพการเสียชีวิตของวุฒิชัยวราคำก็อยู่ในมือของสถานีเอเชียอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวของวุฒิชัยวราคำ มานำเสนอกันว่า ศพจริงๆของวุฒิชัยวราคำนั้นเป็นอย่างไรนะคะก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่สื่อมวลชนค่ะของรายการประชาชนข่าวเย็นนะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้การติดตามความจริงเพื่อความยุติธรรมมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกันวันนี้หมดเวลาค่ะสำหรับรายการประชาชนข่าวเย็นกับดิฉันตรีชฎาศรีธดานะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ 16:30 น.ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ